ผู้คนล้มตายเหมือนใบไม้ร่วง ตอกย้ำปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ตายกันเหมือนใบไม้ร่วง นี่ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง ไม่ใช่ปฏิบัติการก่อการร้าย เหมือนคราว เก้าทับสิบเอ็ด ปี สองพันหนึ่ง และไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจระดับโลก เหมือน The Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไม่ใช่ซาร์ปี สองพันสาม ไม่ใช่วิกฤตการเงินแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด ไม่ใช่โรคระบาดอีโบลาปี สองพันสิบสี่ แต่มันคือโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่กำลังอาละวาดไปทั่วโลก โดยมีคนติดเชื้อแล้วกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน และเสียชีวิตแล้วเกิน หนึ่งแสน คน และยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบในเร็ววัน ในวันนี้จำนวนผู้เสียชีวิตทั่วโลกทะลุแสนแล้ว และกำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน เขาและเธอผู้เป็นเหยื่อของโรคระบาดครั้งนี้ มาจากทุกสาขาอาชีพ ทุกวัย ทุกชาติ ทุกศาสนา แม้แต่นายกรัฐมนตรีอังกฤษ อย่างบอริส จอห์นสัน ยังถูกหามเข้าโรงพยาบาล ต้องรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉิน หรือ ไอ ซี ยู อยู่หลายวัน และแม้จะพ้นอันตรายแล้ว ก็ต้องหัดเดินช้าๆใหม่อีกครั้ง นายกสิงคโปร์ หลี่เซียนหลง ออกมายอมรับในคลิปวิดีโอเพื่อสื่อสารกับประชาชนว่า ภัยคุกคามครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ต้องยอมรับว่าเราจะไม่รู้จักไวรัสตัวนี้พอ ที่จะเอาชนะมันอย่างราบคาบ ผู้นำเกาะแห่งนี้สารภาพกับสาธารณชนอย่างตรงไปตรงมา เศรษฐกิจโลกถดถอยอย่างแรง ผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศยอมรับ ว่าความถดถอยของเศรษฐกิจโลกครั้งนี้ จะแย่ที่สุดตั้งแต่ The Great Depression ของสหรัฐเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นเท่ากับว่าเป็นความเลวร้ายที่สุดใน เก้าสิบเอ็ด ปี ผู้นำเวียดนามเรียกการสู้กับโควิด สิบเก้า ว่าเป็นสงครามในยามสงบ แม้เวียดนามซึ่งผ่านศึกสงครามในประวัติศาสตร์อย่างโชกโชนมายาวนาน ก็ยังต้องระดมพลเพื่อทำสงครามครั้งใหญ่ โดยสรรพกำลังมากที่สุดในประวัติศาสตร์ และแม่ทัพในการรบครั้งนี้ไม่ใช่นายพล ไม่ใช่รถถัง ไม่ใช่หน่วยจรยุทธ์หรือการทำสงครามกองโจรอย่างในอดีตที่ผ่านมา หากแต่เป็นการจัดทัพที่มีหมอ และบุคลากรทางการแพทย์อยู่แถวหน้า และประชาชนทุกคนเป็นหน่วยรบที่ไม่มีข้อยกเว้นกับคำสารภาพของหน้าแรกของ The Guardian พาดหัวว่าชีวิตที่ถูกตัดขาดสะบั้นอย่างฉับพลัน จำนวนผู้เสียชีวิตของอังกฤษต่อวันใกล้ หนึ่งพัน สูงกว่าของอิตาลีและสเปน มันเป็นโศกนาฏกรรมของมนุษย์ ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ว่าจะหนักหน่วงรุนแรงเพียงนี้ แม้เราจะรับทราบว่าจำนวนคนป่วยและเสียชีวิตจะเริ่มชะลอตัวลง แต่ความตายเป็นของจริงแท้ คนตายเป็นมนุษย์ที่มีคนรัก คนเป็นห่วง เป็นใย เป็นชีวิตที่ถูกตัดขาดสะบั้นลงก่อนเวลาอันควร ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ คนหนุ่มคนสาว คนเปราะบาง หรือผู้มีความแข็งแกร่ง หรือแม้แต่หมอและพยาบาล ที่เอาชีวิตตัวเองเข้าเสี่ยงภัย เพื่อรักษาชีวิตของคนอื่น โดยที่บ่อยครั้ง ขาดแคลนเครื่องมือ และอุปกรณ์เพื่อปกป้องสุขภาพ และชีวิตของตัวเอง อดีตนักรบในสมรภูมิสงครามจริง ทหารผ่านศึกจำนวนไม่น้อย แม้รอดจากการสู้รบที่หนักหน่วง ในอดีตที่มาพ่ายแพ้ต่อไวรัสร้ายกาจตัวนี้ ไม่เว้นแม้นักการเมืองนักวิชาการ คนขับรถประจำทาง และนักแสดงขบขัน มันไม่ใช่ความตายธรรมดาค่ะ มันเป็นการลาจากที่โศกสลดเกินกว่าจะทำใจได้ เพราะคนที่กำลังจะหมดลมหายใจ ไม่อาจจะกล่าวอำลากับญาติสนิทและคนรัก ด้วยความกลัวจะติดเชื้อที่แพร่มาถึงตน และคนอื่นๆที่อยู่ข้างหลัง ที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเป็นเหยื่อรายต่อไปเมื่อใด และผู้อาลัยอาวรณ์ที่อยู่ข้างหลัง ก็ไม่รู้จะต้องปรับตัว และบริหารความรู้สึกของตัวเองอย่างไร มันเป็นเรื่องจริงที่โหดร้าย ตัวเลขแห่งความเศร้าสลดที่น่าสยดสยอง พวกเขาและเธอที่ถูกกระชากให้จากไป เป็นทั้งพ่อแม่ ลูกหลาน คนรัก และเพื่อน ชีวิตมากมายหลากหลายที่ร่วงหล่นลงข้างทาง เพราะไวรัสที่มนุษย์ยังไม่รู้จัก ไม่เข้าใจ และไม่รู้ว่าจะเอาชนะได้เมื่อไหร่ หรือต้องสูญเสียอีกมากมายเพียงใด นอสตราดามุสเมืองไทย อาจารย์โสรจะนวลอยู่ ทำนายเรื่องร้าย ที่ขอให้การทำนายไม่เป็นความจริง เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชีวิตคนเหมือนใบไม้ร่วง โจรผู้ร้ายชุกชุม คนมีอำนาจแสดงอำนาจอย่างไม่เป็นธรรม กาลียุคของจริง เดือนมิถุนายน เดือนวิปโยค การเมืองไทยวิกฤตหนัก เศรษฐกิจล่ม เดือนกรกฎาคม ระวังน้ำท่วมใหญ่สงครามล้างโลก ข้าวยากหมากแพง ปลายเดือน เกิดพายุโซโครนลูกใหญ่ พุ่งเข้าไทยร้ายแรงกว่าครั้งใดๆที่ผ่านมา เศรษฐกิจของประเทศเริ่มตกต่ำอีกครั้ง ถึงขั้นล้มละลายทางเศรษฐกิจ คนงานถูกปลดออกจากงานเป็นจำนวนมาก นี่เป็นคำพูดติดปากของโหรชื่อดัง ว่าขอให้สิ่งที่ผมทำนายไม่เป็นความจริง อาจารย์ย้ำกับเราว่า หลังจากที่นอตราดามุสเมืองไทยอาจารย์โสรจะนวลยูนักทำนายเรื่องร้ายได้พูดออกไป เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เชื้อโรคระบาดนั้นจะยังอยู่ควบคุมไม่ได้ และจะเกิดเชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา หยูกยาต่างๆหายาก และหรือ ต้องรอใช้สมุนไพรจากบ้านเราเองในการรักษา นอตราดามุสชื่อดังทำนายไว้ว่า เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชีวิตคนเหมือนใบไม้ร่วง โจรผู้ร้ายชุกชุม คนมีอำนาจแสดงอำนาจอย่างไม่เป็นธรรม กาลียุคของจริง การจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงที่สุด เท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย แผ่นดินไหวครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือ โดยจะเกิดต่อเนื่องในหลายๆครั้ง และในแต่ละครั้งจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ๆ รวมทั้งตึก รวมทั้งบ้านช่องจะถล่มทลาย ชีวิตผู้คนต้องปลิดปลิวเหมือนใบไม้ร่วง เศรษฐกิจถดถอย หุ้นตกดิ่งลงเหว ชาวนากรรมกร มีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย เกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค โจรผู้ร้ายชุกชุม ข้าวยากหมากแพง พ่อค้าฉวยโอกาส ขึ้นราคาสินค้าอย่างน่าเลือด เลยกลางเดือนไปแล้วบุคคลสำคัญ จะเดินทางออกนอกประเทศ หรือมิฉะนั้นก็อาจจะเจ็บป่วย ปลายเดือนเกิดพายุโซโคลนลูกใหญ่ พุ่งเข้าไทยร้ายแรงกว่าครั้งใดๆที่ผ่านมา โหมเข้าภาคกลางรวมถึงกรุงเทพด้วย ปัญหาทางภาคใต้ต้องทำให้ทั่วโลกตกตะลึง เพราะเกิดการจลาจลนองเลือด ในวงการเมือง บุคคลในเครื่องแบบจะมีปัญหาขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ผู้มัวเมาอำนาจจะแสดงอำนาจโดยไม่เป็นธรรม ดวงดาวในเดือนนี้มีลักษณะวิปริตอาเพศ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบจะประมาทมิได้ สหรัฐอเมริกาอยู่ในระดับคับขัน จะพบกับความตึงเครียดครั้งสำคัญ ในประเภทประวัติศาสตร์แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะถูกวินาศกรรมในหลายรัฐจากอาวุธร้ายแรง แผ่นดินจะเดือดเป็นไฟเกิดกาลียุค ผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนวิปโยค การเมืองไทยวิกฤตหนัก เศรษฐกิจหนัก บ่งถึงเป็นเดือนอันตราย ประมาทมิได้ทุกๆทางธุรกิจสับสน กระแสเงินตรามีจุดเครียด ภาวะทางการเงินตึงตัว เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างแดน เป็นหนี้สินมากมาย เกิดภาวะวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งอีกครั้ง เศรษฐกิจของประเทศเริ่มตกต่ำ ถึงขั้นล้มละลายทางเศรษฐกิจ คนงานถูกปลดออกจากงานเป็นจำนวนมาก ข้าวยากหมากแพง สถาบันทางการเงินและธนาคารล้ม รัฐบาลจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญใหญ่หลวง พูดได้ว่าเป็นเดือนสุดหฤโหดสุด วิปโยคที่แท้จริงสำหรับคนไทย หุ้นจะตกอย่างรุนแรงอีกครั้ง การเมืองไทยเต็มไปด้วยความผันผวน เผชิญกับวิกฤตการณ์อย่างหนัก ข้าวยากหมากแพง โรงงานผลิตสินค้า จำหน่ายภายในประเทศ จะประสบปัญหาทางด้านการตลาด มีการลดจำนวนคนงานลง โรงงานบางโรงงานอาจปิดตัว อุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน มีการตายหมู่จากเครื่องบินรถยนต์ จะมีเครื่องบินตก การกระทบกระเทือนชายแดนแถบประเทศพม่า การเตรียมพร้อมและความไม่สงบภายในเขมรยังคงตึงเครียด และมีเหตุภัยธรรมชาติเกิดขึ้น อีกไม่แพ้เดือนก่อนๆ พูดได้ว่ารัฐบาลจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญกับหน่วยงานของรัฐ และรัฐวิสาหกิจต่างๆที่ก่อวอร์ด เกิดความวุ่นวายโกลาหล เป็นระยะที่นายกรัฐมนตรีจักเป็นอันตราย ควรจะเพิ่มการคุ้มครองให้มากเป็นพิเศษ เงินบาทลอยตัวสูงสุดเป็นประวัติการณ์ เงินดอลลาร์เป็นพิษ รัฐบาลประกาศขึ้นภาษีทุกประเภท โดยทั่วไปสถานการณ์ของโลกกำลังตกอยู่ในสภาพวิปริต จะเกิดสงครามครั้งใหญ่ เศรษฐกิจตกต่ำ ความเดือดร้อนของประชาชนชาวโลก เด็กๆอาจพบกับโรคร้ายแปลกประหลาดตายกันมาก จะสูญเสียบุคคลสำคัญของโลกไป ในระยะนี้ เป็นนิมิตร้ายแห่งโลกย่อมจะวุ่นวายไปทั่ว ปลายเดือนเรื่องเศรษฐกิจโลกและเรื่องหุ้นไม่ดีเลย เนื่องด้วยดาวพฤหัสบดีอันเป็นดาวเกี่ยวกับกิจกรรมธุรกิจการงาน การธนาคารเดินเสีย จึงขอให้นักธุรกิจนักค้าหุ้นต่างๆ พึงควรจับตาระวัง อย่าได้ประมาทใดๆทั้งสิ้น เดือนกรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ระวังน้ำท่วมใหญ่สงครามล้างโลก ต้นเดือนจะเกิดน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ของเมืองไทยมากกว่าที่เคยมีมา น้ำท่วมครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือเชียงใหม่ ต่อมาก็ถึงกรุงเทพ กรุงเทพน้ำจะท่วมอย่างรุนแรง จนต้องจดบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยทีเดียวค่ะ ผ่านมาที่เก็บน้ำขนาดใหญ่และเล็กจะพังทลายลง ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของบ้านเมือง อุบัติภัยทางน้ำ ทางอากาศ กับเรื่องแทรกซ้อน ทยอยกันเข้ามาโดยไม่ว่างเว้น เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ไม่น่าไว้วางใจ พายุโซนร้อนผ่านภาคกลางและตอนใต้ของไทย พูดได้ว่าสร้างความเสียหายไปทั่ว ถนนสะพาน ทางรถไฟ เขื่อน เก็บกักน้ำขนาดใหญ่ และสาธารณูปโภคถูกทำลายสิ้น ภาวะทางการเงินตึงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิหร่านจอมบทบาท จะฟาดหัวฟาดหางขึ้นในระยะนี้ อิรักทำตนวางก้ามขึ้นมาระยะนี้ก็จะถูกขนาบจนหมดฤทธิ์ ทางตะวันออกกลางเกิดสงครามขนาดใหญ่ ทำให้ทั่วโลกขาดแคลนเชื้อเพลิงและน้ำมัน สหรัฐจะพบกับความหนาวเย็นอย่างรุนแรงเกิดพายุหิมะ บ้านเมืองเป็นอัมพาตคนหนาวตายเป็นจำนวนมาก เกิดไฟไหม้ป่าตอนเหนือลอสแองเจลิสในสหรัฐอเมริกา บ้านถูกเผาไปหลายหลังรุนแรงมาก ส่วนยุโรปอากาศหนาวจัด เป็นความหนาวที่หนาวที่สุดในรอบร้อยปี ปลายเดือนคนงานในสหรัฐบริษัทใหญ่โต ก็จะถูกลอยแพ รวมทั้งข้าราชการต้องถูกปลดสร้างความวุ่นวาย กำลังเม่นเมกับสงครามที่จะลุกลามขยายตัวไปอย่างรวดเร็ว การทูตต่างๆจะไร้ผล การสะสมกำลังอาวุธคงดำเนินไปอย่างเร่งรีบ สงครามล้างโลกอาจจะปะทุขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ในระยะนี้ สหรัฐอเมริกาเริ่มพบกับความปั่นป่วนปลายเดือน จะมีเครื่องบินขนาดใหญ่ตกในประเทศ อังกฤษเป็นข่าวสะเทือนขวัญไปทั่วโลก ประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย จะประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ส่งท้ายอาจารย์โสรจักร นอสตราดามุสเมืองไทย ยังยืนยันคำเดิมว่า ขอให้การทำนายของเขาไม่เป็นความจริงและไม่แม่นยำ